สวัสดีเช้า8โมงนะคะ ของวันพุธนะคะ วันพุธที่15ปล่อยเด็กๆนะคะ ปล่อยเด็กๆออกมาแต่เช้านะคะ ออกมาเดิน เมื่อเช้า เจ้าอ้วนไม่รู้ว่าหลุดมาได้ยังไงนะคะ มาจิกโคอี้ จิกซะตัวลอยเลย <laughs> ทีนี้จับ เขาขับเข้าไปที่เดิมละ เด็กๆเขาก็ยังไม่อยากกลับเข้าที่เนาะ เช้าๆแบบนี้เขาก็อยากมาเดินเล่นนะคะ ไม่รู้เจ้าอ้วนมุดมาจาก รั้วตรงช่องไหนได้นะคะ มุดมาแล้วก็มาเนี่ยเจ้าอ้วน2ตัวนะคะ มากัดเด็กเป็ดนะคะ มากัดโคอี้เมื่อเช้านี้ จิกซะตัวลอยเลยนะคะ ถ้ากับไก่ไม่ค่อยมีปัญหานะคะสำหรับเป็ด เด็กเป็ด วิวัฒนาการนะคะ ถ้าพรุ่งนี้เขาก็จะได้อายุ1เดือนแล้วค่ะ ตัวแรกนะคะ ตัวแรกเขาเกิดวันที่16นนตัวนู้นนะคะ ตัวใหญ่อะ ตัวนี้เกิดวันที่17ตัวนี้เกิดวันที่18นะคะ อายุเกือบจะครบ1เดือนแล้วนะคะ ขนยังเหลืองๆอยู่นะ อเล็กเซียเนี่ย น่าจะเป็น ไม่แน่เราอาจจะได้ตัวผู้ทั้งหมดหรือเปล่า มอมหน่อยนะคะ ดูสิ เด็ก1เดือนนะคะ เด็ก1เดือน นี่ก็1เดือนนะคะ ดูเจ้าอ้วนอะ ดูเจ้าอ้วนอะ <laughs> น้องๆได้ยินเสียงน้องๆวิ่งหนีเลยค่ะ โอ้โห จอมเกเรจริงๆ2ตัวเนี่ย ไม่รู้มุดช่องไหนออกมาได้นะคะ เมื่อเช้าเนี่ย เราปล่อยเด็กๆตั้งแต่7โมงนะคะ
สบตา
ตอนนี้มัน8โมงกว่าแล้ว 8โมง10 นาที
ทั้งที่มองอยู่แต่ก็ดูเหมือนยังไกล ช่วยกระเถิบมา เข้ามาฝาก
วันนี้เดี๋ยวจะทาสีโอ่งนะคะ
ซบ
ทาด้านนอก ด้านในยังทาไม่ได้ ยังไม่ได้เทปูน
ลงใกล้กัน ลมหายใจอุ่นๆ
ตรงปากโอ่งนะคะ เนี่ยอยากให้เขาเดินเล่นอย่างเงี้ย ไม่รู้ว่าจะอ้วนออกมาได้ยังไง
ใจฉันคงละเมอ ไปแสนไกล คำรักเพียงคำ
มีคนมาไข่ให้แต่เช้าแล้วนะคะ เช้านี้
แล้วยอมหมดใจ
เป็นไก่อันนี้นะคะ
ลืมฟ้าดินใดๆไปทั้งวัน
เป็นไก่ สีขาวอะที่ไข่ออกมาเป็นสีขาวค่ะ
เอ่ยคำรัก
ไก่บาพิมัดล็อก
เมื่อเรานั้นได้อยู่เคียงมีแต่เสียง
จอมเจเล
จากหัวใจ
เขาก็เหมือนไม่ยอมรับนะคะว่าจะทำอะไร หนูทำน้องหรือเปล่าคะ ไม่ได้ทำอะไร <laughs>
ฝังรอยอุ่นไอ ให้เราจดจำ
อันนั้นดีนะคะ ที่ใส่ข้าวอ่ะ ไม่ค่อยหกนะคะ
คำที่จริงใจ
ไก่ ทำหกไม่ได้นะคะ
สัญญาออกไป ซบลงตรงไหล
น่าจะมุดช่องไหนได้สักช่องหนึ่งนี่แหละ
ลมหายใจ
แต่ก็คงจะนานมากกว่าจะได้มุดออกมานะคะ
ใจฉันคงละเมอไปแสนไกล คำรักเพียงแผ่วๆฟังแล้วยอม
ช่วงนั้นเราก็ไม่อยู่เนาะ จะปล่อย เขาไงคะ
ใจ
มัวไปรดน้ำต้นไม้ ออกมาจิกน้องซะงั้น
เอ่ย
ตรงนี้เป็นชุมชนแออัดนะ <laughs> สภาพเหมือนชุมชนแออัดมากตรงนี้
เรานั้น เสียงกระซิบกระซิบมาจากหัวใจ
จะมีพวกไก่พวกอะไรนะคะ นี่มาตาขนขึ้นนะคะ สรุปมาตาเป็นขนขึ้นนะคะ เราถามคนที่ผ่านไปผ่านมา <laughs> ที่เขาแวะดูนะคะ เขาบอกเดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวขึ้น แสดงว่าเขาโดนเป็ดจิกขนเดิมๆหลุดออกไป เขาโดนจิกออกไปเยอะค่ะ หลาย เขาโดน
ให้
ลุมจิกอยู่อะ แล้วทีนี้ขนเขาเริ่มขึ้นแล้วค่ะ
ไปแสนไกล
ค่ะ ตอนพวกเจ้าอ้วนเด็กๆก็ชอบนั่งฟังเพลงแบบนี้นะคะ
แล้วยอมหมดใจ ลืมฟ้าดินใดๆไปทั้งวัน เอ่ยคำรักกันเมื่อเรานั้นได้อยู่เคียง
จะต้องมานั่งใกล้ๆเก้าอี้นะคะเพราะว่าคนเคยมานั่งตรงเก้าอี้แล้วเขารู้สึกปลอดภัย
มีแต่เสียง มาจากหัวใจ
มานี่ค่ะ มานี่ค่ะ ขนเริ่มแบบดีขึ้นแล้วนะคะ 1 เดือนแล้วค่ะ ผมจะได้1 เดือนแล้ว น่าจะเป็นตัวผู้นะตัวนู้น ตัวนี้ด้วยนะคะ เราต้องยอมรับนะ ถึงจะได้ตัวผู้สัก2ตัว3ตัวอะไรก็ต้องยอมรับนะคะ เพราะว่าเราเป็นคนเอาไข่เขาไปฝากแม่ไก่ฝากเอง เราหยิบไปเองนะคะ ตัวนี้น่าอยากเป็นตัวเมียมากนะคะ ตัวที่ยืนน่ะ เขาคลอดคนสุดท้ายเลยนะ ออกจากไข่คนสุดท้ายนะคะ ว่าไงคะลูกสาว ไหนดูเท้าดิ เดี๋ยวเอาเหลืองไปทำแผลหน่อยค่ะ เหลืองนั้นเราผ่าเท้าให้เป็นรูเลยนะคะ ก็สำลียัดไว้แล้วก็แปะแผลมา เขามาไอ้นี่เหมือนเดิมเลยค่ะ มาคุยเขี่ยเหมือนเดิม ทำท่าไม่รู้รู้สึกเจ็บรู้สึกอะไรนะคะ เดี๋ยวให้ดูนะคะ ตัวเขาเนี่ยอยู่นี่ เห็นไหมแปะขาอยู่นะคะ เนี่ยตัวนี้คือเจ้าเหลือง สีเขาจะเหลืองเหลืองหน่อย อันนี้เขาโดนแสงนะคะ ก็แลดูขาว แต่สรุปแล้วตัวจริงๆของเขาจะเหลืองเหมือนก็มีแปะแผลอยู่นะคะ แต่ก็ยังวิ่งเล่นได้นะคะ แล้วก็ชอบคุยเขี่ยมาก เขาถึงเป็นหน่อมากกว่าคนอื่นนะคะ เดี๋ยวดูลูกสาวนะคะ นี่มานี่เลยนะคะ จะมาขึ้นตักเราอยู่แล้วนะคะ พวกไก่อันนี้ดีน่ารักค่ะ เชื่อง นี่เห็นไหม เดินมาติดขากางเกงเลยค่ะ แต่ตัวนี้จิกเป็ดนะคะ ตัวเนี้ย ถ้าเกิดเป็ด มาทำเสียงโวยวายใส่เขา เขาไล่จิกเลยนะคะ ตัวเนี้ย เขาเคยจิกเป็ดอยู่ นะ ถ้าเป็ดเขาจะกลัวนะคะ พอไก่เดินเข้าไปใกล้ๆเขา เขาเป็นลูกเป็ด ก็เลยจะกลัวไปก่อนนะคะ โคอี้สงสัยเข็ดมากเลยเมื่อกี้โดน เจ้าอ้วนข้ามมาด้วย <laughs> ข้ามมาจิกด้วยนะคะ มีแดดเริ่มมาแล้วนะคะ แดดเริ่มส่องมาแล้ว ฟางตรงนี้ค่ะ เป็นฟางที่เราเขี่ยมาจาก บ้านเป็ดบ้านไก่นะคะ เอามาตากนะคะ เอามาตากแดดนะคะ มาตาคะ หงอนเริ่มแดงเริ่มใหญ่ขึ้นมาแล้วนะคะ หลังจากที่เลิกฟักไข่มาได้ เขาจำไม่ได้นะคะ ว่าเขาฟักเด็กๆพวกนี้ออกมาเนี่ย เพราะว่าเขาฟักออกมาพอเป็นตัวปุ๊บเราก็ได้หยิบเด็กออกไปข้างนอกเลยนะคะ ไปอนุบาลเองเนาะ กลัวเขาทับด้วยนะคะ เพราะเป็ดเนี่ยจะตัวใหญ่กว่าเขา ลูกเป็ดเนี่ยตัวใหญ่ เพราะมาตาเขาตัวเล็ก นี่นะคะ แต่เขาฟักสามารถฟักเป็ดให้ได้ คิดดูนี่เก่งขนาดไหน ดูขนตลกมากเลยมาตาขนร่วง อันนั้นฮอลลี่นะคะ พันธุ์เดียวกัน เดี๋ยววันนี้เปลี่ยนอันนี้หน่อยนะคะ เปลี่ยนรังที่เขาไข่อะรังสีขาวนะคะ ข้างบนอะ ถ้าหันหน้าไปฝั่งนู้นเขาไม่ไข่แน่ เขาไม่ลงไปใช้งานรังนั้นแน่นะคะ อ้าว นี่มีคนข้ามมาได้นะคะ เป็ดตัวเมียสองตัวเขานอนอยู่นี่ นี่มีคนข้ามมาได้อีกคนนึงแล้วนะ หลานปู่นะคะ หลานปู่ หนูข้ามมาได้ไงคะลูก หนูข้ามมาได้ไงคะ เอ้าไม่ใช่หลานปู่ด้วย แต่เป็นเจ้าอ้วน เจ้าเนี่ยที่กัดลูกไก่นะคะ เดี๋ยวต้องจัดการพาเขาออกไปก่อนนะคะ ตัวโน้นหลานปู่ เจ้าอ้วน แกออกมาจากทางช่องนี้แน่นอนเลยเนี่ย มีผู้ จับโยนเข้าไปในช่องนี้เหมือนกันเหมือนเดิมนะคะ โอ้ยไม่ได้นะ เดี๋ยวเจ็บขานะคะ ปุ๊บปุ๊บ ปึ๊บ มีภูค่ะ ที่ออกมาเนี่ย เนี่ยน่าจะออกจากช่องนี้ ถ้าอย่างนั้นนะ ออกจากช่องนี้แน่นอน เก่งมากเลยนะคะ คือมันมีต้นข่าอยู่2ต้น เราก็ไม่ได้ฟันทิ้งนะคะ ต้องดึง ถังน้ำมากั้นไว้นะคะ <laughs> ทุลักทุเลมาก น้ำนะคะ น้ำเนี่ยเข้าวันเช้าวันที่3เนี่ยน้ำจะเป็นสีอย่างนี้นะคะ จะดำนิดนึงนะคะ ก็ แต่อย่างนี้ก็ไม่ขุ่นมากนะคะ ยังใสอยู่ แต่มองโดยรวมมันก็มองลงไปมันจะเหมือนจะดำๆนิดนะคะ เย็นนี้เราจะต้องเปลี่ยนน้ำ ถ้าเปลี่ยนน้ำ3วันเปลี่ยนทีนะคะ อ่างจะขัดง่ายหน่อยนะคะ ถ้าเราปล่อยไว้นานอ่างก็จะขัดยาก นี่สาวๆเขาแอบมานอนนี่นะคะ เรามีความเชื่อมั่นว่าสาวๆจะต้องมาอยู่ฝั่งนี้ตลอด เขาไม่อยากให้ตัวผู้ทับเขาเยอะนะคะ ก็แอบมา อยู่ฝั่งนี้มีความสุข แต่ทีนี้เจ้าตัวผู้มันจะหาทางออกมาตลอดนะคะเนี่ย ชุมชนแออัด <laughs> เนี่ยถ้าออกไม่ได้แล้วก็ เด็กๆก็จะอยู่ดีนะคะ อยู่สะดวก ไม่ต้องมีคนมาแกล้ง เนี่ยหรือไม่ก็ออกทางช่องนี้ ไม้เนี่ยแต่เราทาสีขาวนะคะ แล้วก็มาอยู่ใต้ต้นมะม่วงก็จะเป็น หรือเขาจะเป็นเชื้อราของเขาเองก็ไม่รู้นะ สีก็จะเป็นอย่างนี้ ยังไงคะลูก หงุดหงิดหัวใจเหลือเกินใช่ไหม ข้ามาจิกเด็กเป็ดเธอตัวลอยเลยค่ะ ดีนะที่เราอยู่แบบใกล้ๆนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดเราไม่ได้อยู่เราจะเก็บเด็กเป็ดเข้าบ้านเลยนะคะ รอให้เขาโตก่อนเราถึงจะปล่อย ตากแดดกันนะคะ <laughs> ฟางกองนี้นี่จะ หายซะไม่ได้เลยค่ะ เอาไว้ให้เขา คุยเขี่ยเล่น
และพร้อมจะทำให้เธอสดใส
สำหรับไก่ที่กินข้าวเก่งนะคะ ก็จะกินเก่งตลอดนะคะ เห็นไหม ก็จะกินเก่งตลอดนะคะ อ่อนแอก็แพ้ไปนะ คนที่กินไม่เก่งเราไม่รู้ก็ไม่รู้ว่าเพราะอะไรนะคะ มีอยู่หนึ่งตัวที่ผอมนะ ข้าวเขาก็กินปกตินะคะ แต่เขาไม่ผอมไม่รู้ ถ่ายพยาธิเราก็ถ่ายเหมือนกันหมดนะคะ
มันรู้ว่ามีสิ่งเดียว
อันนี้ชุมชนเด็กเกเรนะคะ นั่นนั่นนั่นเห็นไหมแกล้งกันเองอ่ะ คงอยากจะออกอ่ะ
คืนและวันที่สำคัญ เก็บไปเดือนและดาวดวงนั้นที่เธอฝัน
คงออกเคยออกได้ช่องนั้นแน่นอนนะคะ เดี๋ยวแอบดูสักแป๊บนะคะว่า เขาจะออกยังไง ตัวนี้หลานปู่นะคะ นี่หลานปู่ชอบเล่นน้ำ ไม่สนใจที่จะกัดเด็กแบบสองคนนี้นะคะ อุ๊ย มืดเลยนะคะ โอ้ ใส่ออกตรงโน้น ออกตรงโน้น ต้องแอบดูค่ะ เพราะว่าตรงไหนคือปัญหา นั่นไง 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 ออกแล้วนะ ออกแล้ว นั่งแล้วค่ะ ออกไม่ได้ เราใช้ฟางกั้นไว้แล้ว
จากลมที่พัดมา
อื้อหือ อื้อหือ ทำหน้าตา <laughs> ทำเป็นงง เอ้ย อีหยังกะ อีหยังวะ <laughs>
บนทรายที่ขาวและนวล ใจได้
สามทหารเสือของเรานะคะ ตัวร้ายเลย แต่หลันปู่อ่ะใจดีไม่กัดนะคะ ไม่กัดลูกเล็ก ลูกเจี๊ยบ ลูกไก่อะไรเขาไม่กัดนะคะ แต่เขาก็อยู่แก๊งเดียวกันแหละ เขาโตมาด้วยกัน แต่ว่าสองตัวอ้วนนี่กัดหมดนะคะ กัดมาตา กัดลูกเป็ด น่าจะออกไม่ได้แล้วมั้ง เนาะ ยังไงเราขอตัวพาเจ้าเหลืองไปทำแผลก่อนนะคะ หลับ เหลืองเขาจะหลับประจำค่ะ ช่วงเช้าๆเนี่ย แต่เขาไข่ให้นะคะ เมื่อวานก็ไข่ให้ปกติ เอมม่ากินข้าวแล้วนะคะวันนี้ <laughs> แล้วก็ลาไปด้วยเด็กเป็ดนอนหลับนะคะ นั่งหลับกันนะคะ เดี๋ยวจับเขาเข้าห้องเขาดีกว่าเนาะ เพื่อความปลอดภัยค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ สวัสดีกันนะคะ สำหรับผู้ที่มาติดตามดูความคืบหน้าการเจริญเติบโตของเด็กเป็ด3ตัวนี้นะคะ ML แล้วก็โคอี้ แล้วก็อเล็กเซียนะคะ เนี่ย ไก่บินออกมานะคะ โอ้ เขากลัว เขากลัว โอเคนะคะ สวัสดีค่ะ